นะ สำหรับอันนี้ก็เป็นจารึกของราชวงศ์ปัลลวะศตวรรษที่สี่ที่ห้าเนี่ยนะแต่จริงๆเขาให้อายุมัน มากเกินไป
เก่ามันไม่เก่า
นะเก่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอก นะ ชิตัม
ชิตัม
พะทะวะตา สรี วิ
ช
ชยะ
ระ
การ
การ
กอไก่สระอาแล้วก็ยอผู้หญิงอยู่นี่ จอจานสระอีจี
การ
ปุ
ปุ
ราช ปุราช
รา
ต่อเต่านี้เป็นตัวสะกด
อืม
ทำเป็นตัวเล็กๆสมัยนี้ยังไม่มีวิราม ปะระมะ พละ
พละ
อะมะ
พละอมะ
นะ
นะ
ยะ สะยะ วิ ทิ
วิ
วิหิ ตา
สะ
สะละวะวะ
ละวะวะ
มะ ละ ยะยะยา
อืม
อ่าอันนี้คือรอเลผะยอยักษ์ยอยักษ์แล้วก็สระอา ทะ สะยะ กะสี ติ
เตตา
ตะ ลา
จะ
วิ
วัฏ
วะ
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 วะติ
ตี อันนี้คือสระอีตี ระนะนะ ตริ
ริ
ทะ
ทะ
สะ
หะ
ปะ ติ
ตุ ตู ตะ ตอเต่า
ตุ
ตุ
ละยะ
ตุระยะ
ประ ภา
วะ
วะ สยะ ประ
ตา
ตา โป
โอ
ปะ นะ ตะ สะระวะวะ ราชะ
มะ
มัน
มันระ
ทะ
มันทะ
ละ สยะ
สุ
อา
อ๋ออะ
พยุ
อะพายุ
อะพยุต
ยุทธ
จิ
อภยุทิตะ
ตะ
สะ
สะติ
ตรีตรี
สักตินะอันนี้กอไก่ต่อเต่าสระอิ
ส
สติ
ตรีสิ
สิท
สิ
ธิ
ทิ
ทิ
สะ
ตะ
สัม
สัม
สัมมยะ
ปัน
สัมพัง
สัม
นะ
นะ
สยะ
ยะ
วะ
มะมะ
มหา
หา
มหาราช
ราชะสยะ
ย
สี วิ
วิ
ชะยะ
วิชยะ
ชยะ
วี ระวะระมะมะนะ
นะ
เออนะ
นะ
เป่าอันนี้เป่านะเป่าตระหะ
เปาตระ
เปาระหะ
เป่าตระหะ
เปาตระหะ
อา
อา
อาเอา
มรึ
มะ
อ
มรึ
อรึอรึอรึวะ
ไม่ใช่มรึมรึ
วิ
มรึนะอะมฤตะ
วิ
วิ
ฤตวิ
สะ
ตะ
สะ
สะสะ
มะ
ปรุ
ประ
ประ
ระ
สาทะ
ทะโก
ทะ โก
โก
ปะ
ปะ
สยะ
สยะ
โล
โล
โก
โก
ปะ
ปะ
วะ
จะจะ
ปะจะ
ปะจะ
จยะ
ยะ
ประ
ประ วริอ่าวริ
ประว
ตะ
ตระสะ
สะระวะวา
รา
ละ
ระ
อารัม
รัม
รัม
พะสยะ วะ สันตะ
ตะ
มาสะ
อะ
อิ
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 วะ
วะสะ
สะ
สะระวะวะ
ชา
ชะนะ
นะ
นะยะนะอันนี้ก็คือจารึกของราชวงศ์ปัลลวะบอกว่าศรีวิชยวีระวรมันเปาตระ เป็นหลานของพระเจ้าศรีวีระวิชยวีระวรมัน
อืม